สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำคอนเทนต์ที่ว่าสิ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ในเกมซากุระนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่บางคนยังไม่รู้นะ หรือถ้าที่เราทำไปแล้วใครดูแล้วเนี่ยก็อย่าดราม่ากันนะคะ อันนี้สำหรับมือใหม่ด้วยนะทุกคน แล้วก็สำหรับคนที่แบบเพิ่งเข้ามาเล่นเกมซากุระเป็นครั้งแรกนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ คือมาดูกันที่สิ่งแรกเลยนะคะ ที่เราได้ไปรับรู้มานะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนะคะ เราลองเข้ามาเล่นเกม แล้วก็ลองทำบั๊กแปลกๆในเกมดูนะคะ แล้วก็ลองกดที่เมนูในเกมแบบมั่วๆนะ แล้วมันก็ได้เองนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้องไปที่คนเยอะๆก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำเป็นห้องเรียนเราแล้วกันนะคะ มาดูกันว่าเราเนี่ยจะทำได้ไหม อันนี้เราก็ต้องรอให้เพื่อนเรานะคะ เข้ามาในห้องก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เพื่อนๆในห้องเราเนี่ยก็มากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะ ดูเหมือนว่าเจคนนี้เรายังไม่รู้จักกับเขาเลยนะคะ แต่ว่าคนอื่นเนี่ยที่อยู่ในห้องเรียนเราเนี่ยคือเราแบบทำความรู้จักกันหมดเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะทุกคน ก็อันดับแรกนะคะ ก็ให้เราลองมาเริ่มกันเลย ให้เรากดที่เมนูนะคะ แล้วก็กดที่ชาลา edit นะคะ จากนั้นเนี่ยก็กดมาที่ pose mode นะคะ แล้วก็ให้เราเลือกเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะคะ เป็นท่าแบบไหนก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นท่าเต้นแบบนี้นะคะ ตอนแรกใช่ไหมเราต้องมากดเมื่อก่อนนะเราจะกดกันที่ปุ่มนี้ เห็นปะพอกดปุ่มเนี่ยทุกคนเขาก็เต้นเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่ามันจะเต้นไม่ไปคนละทางกันนะเห็นปะมันจะเต้นแบบคนละทางคนละทิศคนละทางกันเลย แล้วเต้นไม่พร้อมกันด้วย เดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือเรากดปุ่มเขียวใช่ไหม แล้วเขาเต้นไม่พร้อมกัน เราก็จะให้เขาหยุด แล้วเราก็หยุดตาม ลองท่านี้ นี่ทุกคนพอกดปุ่มให้กดตรงวงอันนี้เห็นไหม กดติ๊กถูกตรงนี้นะคะ ทุกคนคือเต้นพร้อมกันหมดเลยเห็นไหม แล้วไม่ว่าเราจะเปลี่ยนท่าอะไรนะคะ ทุกคนก็จะเต้นเหมือนเรา นี่พอเรากดติ๊กถูกตรงนี้ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนท่าอะไรนะคะ เพื่อนๆที่รู้จักกับเราเนี่ยก็จะเต้นเหมือนเราเลย โดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มสีเขียว ให้เขากดให้เต้นตามให้ยุ่งยากนะทุกคน มันเป็นการเปลี่ยนท่าที่ดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหม ทุกคนเต้นตามเราหมดเลยอะ่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนลองไปเล่นกันดูนะคะ เราเพิ่งเติมใหม่นะคะ เป็นสูตรใหม่นะสำหรับใครที่ต้องการเต้น cover เพลงในเกมซากุระนะคะ แล้วก็ขี้เกียจมากดแบบสลับเปลี่ยนท่าทีละท่าเนี่ย ลองใช้วิธีนี้ดูนะทุกคนเขาเต้นกันแบบเหมือนกันหมดเลยเห็นไหม พอกดปุ่มติ๊กถูกตรงนี้นะทุกคนก็คือเต้นตามหมดเลย ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่ดราม่านะคะเพื่อนๆ แบ่งปันกันได้เลยนะ ก็คือทุกคนเห็นไหม อันนี้มันเป็นเหมือนกับว่าตู้ที่เขาใส่ถังดับเพลิงใช่ไหม <laughs> เราเรียกถูกไหมทุกคน ก็คือที่เขาจะเอาไว้ดับเพลิงค่ะทุกคนเวลามีเหตุฉุกเฉินอย่างเช่นไฟไหม้อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันมีมากกว่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าเราไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมานะ ใน YouTube นี่แหละ แต่เราไม่ คือเราจำชื่อคลิปไม่ได้นะคะ เราจำช่องที่เขา ให้เข้าไปไม่ได้นะ เราต้องขออภัยด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันบ้างนะคะ เขาบอกว่าให้เรากดไปที่ โพสต์นะคะ แล้วก็ ให้เรานะคะไปเอา ไอเทมมานะคะ อย่างหนึ่งนะ ก็คือกะเป็นการแบบพรมนะคะ เห็นไหม ให้เราไปเอาพรมมา จากนั้นให้เรากดนั่งนะคะ แล้วก็ให้เรากดเลื่อนเจ้าพรมอันนี้เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราลองเลื่อนเข้าไปดูว่ามันจะเป็นไหม นี่ค่ะทุกคน มันเป็นจริงๆด้วยก็คือห้องลับใต้บันไดนะคะ เห็นไหม เป็นแบบสิ่งที่ดีมากเลยนะทุกคน และดูดิ มันไม่ทะลุนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม มันไม่ทะลุออกข้างนอก คนมันดีมากอะ ขอบคุณมากเลยนะ สำหรับใครที่แบบ บอกเราให้เราเข้ามาในแบบนี้นะคะ หรือว่าที่เคยมีคนแจกไว้นะ ทุกคนมันดีมากเลย ทุกคนลองมาเล่นกันได้นะ บางคนอาจจะรู้แล้วล่ะ แต่เราไม่รู้ไง เราไม่รู้ เข้าใจไหม <laughs> ก็แบบเอาหมาเอาแมว หรือว่าเอาของมาเก็บได้ หรือว่าเอาคนมาหลบซ่อนในนี้ก็ได้นะ หรือใครจะไปทำละครสั้นก็ได้นะ แบบห้องลับใต้บันไดอะไรแบบนี้นะ มีปีศาจอยู่อะไรแบบนี้ เริ่มเพ้อแล้วเรา ก็จะประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆกับสิ่งที่2นะคะ ที่เราเพิ่งไปค้นเจอมาแล้ว หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ คลิปนี้ก็จะรวมจบในคลิปเดียวเลยนะ ประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะคะ สิ่งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ เรานะคะจะต้องปรับเวลานะคะ ไปเป็นตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรับเวลากันนะคะ ประมาณสัก เท่าไหร่ดี 1 ทุ่มดีไหมทุกคน ประมาณ1ทุ่มนะคะ ให้มันมืด แบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยว stop เวลาไว้ด้วยนะคะ stop เวลาไว้ที่1ทุ่มนะทุกคน เอาล่ะ มาดูกัน เนี่ย คือถ้าเราแบบปรับเวลาใช่ไหม เราปรับเวลาไปแบบตอนดึกอย่างเงี้ย ผีใน อย่างนี้ใช่ไหม ผีในเกมเนี่ย เขาจะ เขาจะทำร้ายร่างกายเรา นี่ อุ๊ย อันนี้เปิดแล้วแสดงว่าเราเนี่ยสามารถเข้าไปหาเขาได้ เอาล่ะทุกคน ทุกคนก็รู้กันดีนะ ถ้าเราวิ่งเข้าไปหาเขาเนี่ย เขาจะทำร้ายร่างกายเรา ก็คือเขาจะต่อยเรานะคะ แต่เรามีวิธีให้เขาไม่ต่อยนะคะ ก็คือการที่เรานะคะจะต้องเอาพรมมาอีกแล้วนะคะ ก็ไปเอามาในไอเทมเรานะคะทุกคน จากนั้นเราก็กดนั่งนะคะ แล้วก็กดไปที่โพสแล้วก็กดที่พรมอีกรอบหนึ่ง จากนั้นทุกคนจะเจอตรงนี้นะคะ ปุ่มตรงนี้ให้เรากดคลิกไปทีหนึ่ง คลิกแค่ทีเดียวนะคะทุกคน แล้วเราก็ลองเดิน ดูดิทุกคน ถ้าเดินตลกมากเห็นไหม ถ้าเดินตลกมากเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใคร ดูท่ายืน ท่ายืนเท่อยู่นะทุกคน แบบยืนโพสอะไรแบบนี้ แล้วก็ดูท่าเดินก่อน ท่ายืนคือสวยมาก แล้วตอนดูตอนเดินนี่ อะไรวะเนี่ย จากนั้นใช่ไหมทุกคน เราก็ไม่มัวเสียเวลานะ ก็ให้เราเข้าไปหาเจ้าตัว NPC หรือว่าเจ้าตัวผีในเกมได้เลย ไม่ต้องไปกลัวมันนะคะทุกคน นี่ ดูดิทุกคน เราไปยืนข้างเขาแบบเนี้ย เขายังไม่ทำร้ายร่างกายเราเลย เห็นไหม เขาได้แต่วิ่งตามมาเขาทำร้ายร่างกายเราไม่ได้นะคะ ลองเจ้าตัวนี้มั่ง อุ๊ย นี่ไง ไหนเธอลองทำร้ายฉันสิ ก็ไม่ทำอะไรนะคะทุกคน เพื่อความชัวร์นะคะ เดี๋ยวเราไปหาเจ้าโครงกระดูกที่อยู่ตรงนั้นดีกว่านะ มาดูกันว่าเจ้าโครงกระดูกเนี่ยจะทำร้ายร่างกายเราไหม นี่มีอยู่4ตน มา มาสิ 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 โอ้ ดูดิ ท่าแบบท่าจกข้าวเหนียว ท่าผีปอบปะเนี่ย ท่าอีหยังวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเธอจะกอดจะสิงจะจูบกับฉันหรือไง โอ้ my god อะไรกันเนี่ย โดนเหล่าผีรุมล้อมนะคะ เป็นอะไรที่ฮอตสุดๆไปเลย นี่ค่ะทุกคนก็ลองมาดูกันได้เลยนะคะ แม้กระทั่งเจ้าโครงกระดูกที่อยู่ตามท่อระบายน้ำเขาก็ไม่ทำอะไรเรานะคะทุกคน นี่ทุกคนลองมาลองกันได้เลยนะ เป็นมิตรกับเหล่าผีนะคะ ตอนนี้ฉันติดแกน โอ้ยตัวสูงนี่ นี่ค่ะทุกคน น่ารักมากเลยอะ แบบสาวกอะไรแบบนี้ ก็สามารถไปทำละครสั้นได้นะทุกคน แต่ว่าบางคนอาจจะรู้แล้วนะ เรากดท่าให้ผีหรือปะ ไม่ได้นะ ไม่มีให้กดท่าด้วย <laughs> จะให้ผีเต้น แต่ถ้าเรากดท่าเต้นนะ เอากดไม่ได้ทุกคน ลืมไปว่าเขาไม่มีชีวิต ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนลองมาเล่นกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาได้เลยนะคะ และถ้าใครอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย ก็เม้นต์มาได้เลยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ